ลำลองผิดหวัง หนุ่มยโส
เมฆยินท่าห้องฟางตำไฟผ้ายักษ์เมฆขลาโยนแหวนแลนของอยู่ทั้งพุ่น อามาสูนใบควันคว้างเป็นทางเอ้ยแย่งจางฟาง เมฆมันบังทางไฟไต่หนีไปคอนไฟอุดร ทหารนอนจับปืนจ่อทางอารันด้านทางต่ำ ถ้าเม็ดดำแตกมาคนใหญ่เขาเพิ่งไทย เวียดนามไหลเข้ามาวุ่นอยู่ต่ำสูงนับหัวควายฝนบกห้วยหยาดจากฟ้าดินแห้งกองละแหง เมื่อดังคนกันแกล้งแย่งแบ่งชาวมนุษย์สุดอะไรอาวรณ์ อาวรณ์ให้ข่าวมาทุกแรงเศร้า ละมองทงนาเกี่ยวเข่าดินทงแหล่งกินกิน ดินอีสานขาดน้ำเดือนห้ากะบ่ผ่าน พี่ชายนอนอยู่บ้านแจ้งห่วงชายแดนทั้งขะหนึ่งนำแฟน นำแฟนผู้แต่งงานไปแล้ว แปลว่าใจยังเป็นแป้วไหลซึมเอ้ยหอดกระดูก ถูกย้ำสวยเป็นผู้แพ้มวยแซมลมใส่มุม ดวงใจแสนสิกลุ่มบ่มีที่ทางระบาย บรรยายเป็นกลอนลำ รอง ขอฝากเสียงของอ้ายจากใจจริงที่ลึกซึ้ง ฝากไปถึงคนหนึ่งผู้มีแฟนอยู่แล้วเห็นอ้ายบ่เอ่ยน้ำบ่อาจคิดล่วงข้ามเขตไทยประเพณี เดือนหกปีไกลมาหม่อมพระนางได้ลาอาย พอปันตาย เสียทิน บ่เห็นกันหูแต่ข่าวโอ้ยนอ ละนอนแต่ความปวดร้าวน้ำตาเปื้อนเป็นใส่หมอน เมื่อได้เมฆตั้งก้อนฟ้ามันลวงสีเงือดเงือดคิดไปเห็นข้าหลังบนเฮาสาบานไว้ ไปตัวกันผีตำใจพ่อหาแน่แม่ ว่าพาเจ้ารับได้ไฟไหม้เจ้ารับเอา แม่นผู้ใดแล้วละเว้าให้ใช่หวัง ตั้งสติเรื่อนล้างอ่อนเอ็นอยู่คือไว้ ใจเช่าตรงกันแล้วบ่มีไปที่มาญาติฟ้าบ่อาจกีดกันเข้ากันชนสีปืน คำนี้ยังบินยังอยู่ในหูหูว่ามีผัวชม ผัวชม อย่าคมใจลืมน้อง บัดมองไปทางข้างเตียงนอนบอนไออยู่พี่มองดูแม่นรูปเจ้าคือสีเบาตอบสาย วันพี่คิดหอดอ้ายเดือนสิบพายกายมา ผลศิลาวังหนองสั่งขนองถึงฟ้า น้ำตาพ้นกับน้ำไอฝนรำซ้ำเหลือที โอ้ยนอ และฝนยังมีมือโกงหำเอินแผ่นไต เธอจากไปแต่วันนั้นมือสิบคำเดือนหกตกถึงมานาน มานานเอาพี่ชายยังจำได้ โลกมันหมุนไปเรื่อยพี่ใจคอยเจ้าสิดาวเมื่อใดอกปวดร้าวน้ำตาเปื้อนใส่หมอน อันเมื่อใดคู่ซ้อนเขาเปิดในมันมานั่งอย่าลืมคนทุกข์ห่วงน้ำบ่ไม่มา คงแขนใจสอง ผู้เป็นตีว่าให้ใจอายบ่ปล่อยวาง สิขอเอาน้ำล้างบ่ให้มนมองสี ล้างราคีแนวมองให้พองงามคือเขา ขนมนั่งลืมเขากินของเมาลืมน้ำทา ได้เป็นหน้าให้หงอย่าลืมกาเขาสีอิงพ้น หอยเกียงดนสุกแล้วสาวหน้าอย่าลืมจูบเขาไม่มาหอดแล้วอย่าว่างเว้นปลาก้อย ถ้าได้กินลาบก้อยอย่าลืมแก้วแพ้วผัก เด้อนางเด้อกินผ้าเงินผ้าคำอย่าสะลืมทะเบียนห่าง ที่ใช้ลำนี้เด้อ ทั้งตายทั้งล่างจิตใจเอ้ยบอกคือเก่าเติมสุรายาเมาสูบหอดยาเล่นหอดไป ไปเบาได้แต่สัง ก่อนลำยังแต่ก่อนเกี้ยวก่อนประชันไอ้บ่ทอง ในสมองมืดแปดด้านเตือนใดก็บ่จำ เสียงลำจางบ่สุดข่าวเสียงลำทางยาวใจไอ แว จำคำเดียวเป็นผู้แพ้ มวยน้อย ขึ้นบ่แข่งไผ ตรงในใน โอ้ มัวไปนั่นพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับ